What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians or choose to be an accountant because it's safe.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เจ้าเก่าเลยนะครับ ก็บังเอิญว่าวันนี้เนี่ยผมได้เปิดกราฟนะครับใน Bitkub ขึ้นมาดูนะครับ สกุลเงินตัวหนึ่งชื่อว่า NEAR นะครับ N E A R นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาใน Bitkub เนี่ยได้ไม่นานเนาะแล้วผมก็ตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆเนี่ยผมก็ได้ซื้อเก็งราคาไว้ระดับหนึ่งนะครับ ซื้อไปแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ขายนะครับเล่นสั้นๆ แล้วบังเอิญว่าวันนี้ผมมาเปิดกราฟดูนะครับ ก็จะมา วิเคราะห์กราฟให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ว่าตอนนี้มันอยู่ในระดับแนวไหนนะครับผม ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะเวลาที่ผมได้ลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย จะได้ไม่ไม่พลาดข้อมูลกันนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ในรูปแบบของส่วนตัวผมเองนะนะครับ จากเวลาที่ผมดูหรือว่าเวลาที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมอย่างถ้าเกิดเล่นสั้นนะครับ ไม่ได้เล่นยาวมากเป็น day trade อะไรเงี้ยก็จะดูที่ time frame ประมาณ สิบห้า นาที สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ฮะ อย่างตอนนี้นะครับ กราฟของ NEAR นะครับ ผมได้เปิด time frame ไว้ที่ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการตีเส้นแนวรับแนวต้านไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับใครที่ ยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของการตีแนวรับแนวต้าน แนะนำให้ไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ให้ไปลองศึกษากันดูนะครับ รวมไปถึงการตีเส้น trend line ด้วยนะครับ โอเค สำหรับเหรียญตัวนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ อันนี้ดูกราฟภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาในวันที่นี่ฮะ ประมาณวันที่เก้านะครับผม นี่ฮะ วันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ห้าธันวาแล้วนะครับผมก็ประมาณเกือบเดือนนะครับ รู้สึกว่าวันนั้นที่ผมเข้าราคาไปนะครับ จะมาเข้าตรงช่วงประมาณนี้ นะครับ ตรงช่วงประมาณนี้ หรือไม่ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ คือผมรู้ว่าเหรียญตัวนี้เนี่ยมันมันมันเข้ามาใน Bitkub นะครับ คือให้เพื่อนๆลองสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกๆเหรียญเนี่ยเวลาที่เป็นเหรียญใหม่เข้ามาในกระดานเทรดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เหรียญนั้นเนี่ยจะมีอัตราการ พุ่งขึ้นนะครับ หรือว่าจะมีการอ่าจะมีอัตราในการ มูลค่าเพิ่มขึ้นเนี่ยสูงมากๆนะครับ และมันเป็นอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างหลายเหรียญเลยนะครับผมอย่างเหรียญตัวเนี้ยนะครับวันแรกที่เข้ามาเนี่ย ตอนแรกราคาเปิดไปอยู่ที่ประมาณเนี่ยฮะเก้าบาท เก้าจุดเก้าหก นะครับ ดูฝั่งขวาสุดนะฮะ เนี่ยฮะประมาณนี้ ประมาณ เก้าจุดเก้า เนี่ยประมาณ เก้าจุดแปด เก้าจุดเก้า ประมาณนี้นะครับ และภายในช่วงเวลาเดียวนะครับ อันนี้คือหนึ่งแท่งคือ สิบห้า นาทีนะ เนี่ย สิบห้า นาทีแรกเนี่ยที่มันเข้าในกระดานเนี่ย ดูสิครับว่ามันขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เนี่ยมันขึ้นไปแบบปูดนะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ จากเก้าเหรียญนะครับ เอ้ย จากเก้าบาทเนี่ย เพิ่มไปถึง ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า บาทเลย นะครับ ถือว่าสูงมากๆ ประมาณสอง สองเท่ากว่าๆเลยนะ นะครับ ก็อัตราการบวกเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็ด้วยความที่มันยังเป็นเหรียญใหม่เนี่ยนะครับ ดูนี่ อัตราการที่มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ยังมีท่าทีว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังมีท่าทีว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เราลองมาตีแนวรับตรงนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นแนวรับแรก หลังจากที่ราคาได้เปิดขึ้นนะครับ ปุ้งขึ้นมาครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ หลังจากนั้นก็มาที่โซนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีโซนตรงนี้อีกนะครับ เราก็ตีแนวรับไป นี่ นะครับ ปั้ง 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 นี่ฮะ ตูดใหม่นะครับ สูงกว่าตูดเก่า ตูดใหม่สูงกว่าตูดเก่า ตูดใหม่สูงกว่าตูดเก่านะครับ เป็นการ confirm ว่ามันกำลังอยู่ในขาขึ้น นะครับ พอมันทะลุตรงนี้ไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เห็นไหม พอมาทะลุตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ มันเป็นการบ่งบอกว่าอยู่ในเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ มันก็พุ่งทีเดียวเลยปูดไปเลยนะครับ ใครที่เก็บตรงช่วงนี้นะครับ มาเข้าตรงโซนประมาณนี้นะครับ ก็ได้กำไรกันไป มากกันเลยทีเดียวนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยมันเริ่มมีการเบรกนะครับ มาเบรกที่ตรงนี้หัวนี้นะครับ หัวนี้ สำหรับใครที่กำลังวิเคราะห์ตัวพวกเหรียญเหรียญเนียอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีคนเล่นหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นพวกสกุลหลักๆกันเนาะ Bitcoin Ethereum Litecoin อะไรประมาณนี้นะครับ Dogecoin นะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็พวก เอ็กซ์ อาร์ พี อะไรอะไรประมาณพวกนั้นนะครับผม แต่ว่าบางทีแล้วเนี่ย เวลาที่บางจังหวะแล้วเนี่ย เหรียญสกุลหลักๆเนี่ย มันยังไม่ถึง เวลาที่มันควรเข้านะครับ ผมก็จะมาดูเหรียญพวกสกุลรองๆ อย่างเช่นสกุลที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับ ยิ่งเข้ามาในตลาดใหม่ๆด้วย นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยในภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มีอัตราการเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ จะมีช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับ ที่มันทำการตีกลับเข้ามานะครับ แล้วก็มาชนแนวรับตรงนี้ นะครับ ก็เป็นแนวรับตรงนี้ชนโซนประมาณนี้ นะครับ ไม่สามารถทะลุได้ก็เด้งขึ้นไปนะครับ จนทยอยค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงหน้าปัจจุบันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับนะว่าณปัจจุบันเนี่ยมันกำลังทำอะไรนะครับ และรูปแบบตรงนี้เนี่ยมันเข้าข่ายในเรื่องของเอ่อ รูปแบบแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมขอขยายกราฟนิดนึง แต่ก็ต้องติดตามเป็นระยะนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่จะเล่นสั้นนะครับผมเล่นแบบถือวันเดียวขายเลยอะไรเงี้ย นะครับ อ่า มาดูกันครับ อันนี้ผมได้ตีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอลบอันนี้ออกก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อนๆจะได้ดูว่ามันเป็นรูปแบบไหนนะครับ นี่ฮะ เราจะต้องติดตามสถานการณ์บ่อยๆนะครับสำหรับใครที่เล่นสั้นนะครับ พยายามดูบ่อยๆ ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราเล่นสั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องติดตามคอยดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่ามันคือทรัพย์สินของเราเนาะ เวลาที่เราเอาเงินไปลงทุนกับอะไรแล้วเนี่ย ก็ต้องติดตามเป็น ตลอดระยะเวลานะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับผม ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ กราฟเนี่ยมันได้ทำการ เด้งลงมาหนึ่งทีนะครับ ขึ้นไป ทำท่าเหมือนว่าจะลงมา แล้วก็ขึ้นไปอีก ลงมา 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 แล้วก็ทะลุตรงนี้ลงมานะครับ ทะลุแนวรับตรงนี้ลงมาได้ จนมันมาเบรกที่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ทำท่าท่าทีว่ากำลังจะขึ้นอีกนะครับ เหมือนกับจะ เหมือนจะค่อยๆขยับขึ้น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 เรื่อยๆนะครับ และรูปแบบตรงนี้แหละครับ เป็นรูปแบบรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ผมเนี่ยค่อนข้างเล่นบ่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นรูปแบบอะไร ขอออกตรงนี้ก่อน นี่ฮะ มันคือรูปแบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่ฮะ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยม triangle นะครับผม สามเหลี่ยม triangle จะเป็นรูปแบบของแบบนี้ คือจะมี รูปแบบของกราฟ คือในการบีบลงบีบลงบีบลงเรื่อยๆนะครับ บีบลงเรื่อยๆ บีบลงเรื่อยๆ จนเกิดเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่ารูปแบบสามเหลี่ยม triangle นะครับผม symmetrical นะครับ symmetrical triangle นั่นเองนะครับผม อ่า symmetrical triangle นะครับ ทีนี้เราจะกลับไปดูนะครับที่กราฟของเรา อ่า เปิดกราฟหน้าใหญ่ โอเค นะครับ เราก็มาตีกราฟเลยครับ เมื่อกี้นี้ที่ผมได้ทำการตีไป trend line นะครับ นี่ฮะ ปัง ถูกไหม นะครับ แล้วก็ด้านล่างตูด ขึ้นมาข้างบน เป็นไงครับ ถูกไหม เหมือนไหมครับ เหมือนรูปที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ไหม นี่แหละครับ ก็เป็นรูปแบบของ symmetric triangle นะครับผม ถ้า เมื่อไรก็ตามนะครับ ที่ราคามีการทะลุไปนะครับ มันจะไปไหนนะครับ เราก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วนะครับ ว่าถ้ามันทะลุขึ้นข้างบนเนี่ย มันอาจจะมาเบรกที่จุดนี้ นะครับ ก็คือเส้นแนวต้านด้านบนตรงนี้ โซนระยะ อ่า โซนราคาตรงโซนนี้นะครับ และถ้าเกิดมันร่วงลงมาเนี่ย ราคาจะไปอยู่ที่โซนไหน โซนแรกเลยนะครับ ก็คือแนวรับตรงนี้ นะครับ เส้นแรก ถ้ามันทะลุแนวรับตรงนี้ไปได้นะครับ เส้นต่อมาก็คือแนวรับตรงนี้ นะครับผม นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครจะเข้าตอนช่วงนี้นะครับ รอให้มันมีแท่งเขียวขึ้นไปสักหนึ่งแท่งก่อนนะครับ รอให้มันมีแท่งเขียวขึ้นไปสักหนึ่งแท่ง เป็นการ confirm ก่อนว่ามันเลือกเส้นทางแล้วนะ ว่ามันจะขึ้นนะครับ เราค่อยซื้อ buy แล้วก็อาจจะซื้อเก็บไว้ไม่นานนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นสั้นก็ ก็สามารถเล่นได้นะ ผมคิดว่า น่าจะเล่นได้อยู่ ทีนี้มีอีกรูปแบบหนึ่งครับ เวลาที่เราจะกะว่าถ้าเกิดมันไปทะลุขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะไปถึงไหน หรือว่ามันทะลุลงล่างเนี่ยมันจะไปถึงไหนนะครับ มีอีกเทคนิคนึงนะครับที่สามารถใช้ได้ก็คือให้เราวัดราคาตรงช่วงนี้นะครับ วิธีวัดราคาตรงช่วงนี้นะครับ ก็คือให้เรามากดที่ trend line ตรงนี้ เอาเส้น trend line มานะครับ แล้วเราก็ตีกรอบของมันนี่ครับ ตั้งเป็นเส้นตรงๆแบบนี้ นะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณช่วงนี้ อ่า ประมาณช่วงนี้นะครับ ความสูงประมาณนี้นะครับ เราก็กด copy ไปเลยครับ Control ค้างไว้ แล้วก็กดมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็กด Control ค้างไว้อีกทีหนึ่ง กดมาตรงนี้ นี่ฮะ แล้วก็ปล่อย ชัดเจนไหมครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันทะลุนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการขึ้นเนี่ย มันอาจจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นระยะที่ในกราฟ เอ่อ ในช่วงกรอบของราคาตรงนี้ กรอบของสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ มันได้มีราคานะครับ ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณเส้นนี้ นะครับ เราก็สามารถตีออกมาได้ว่าถ้าเกิดมันทะลุมันก็จะมาอยู่ที่ประมาณนี้ หรือว่าถ้าเกิดทะลุลงก็อาจจะอยู่ที่ประมาณเส้นนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่บางทีแล้วเนี่ยเวลาที่ผมเปิดเจอจังหวะดีๆเนี่ยผมก็จะทำการเข้าเทรดนะครับ เราจะต้องทำการดูแบบนี้ให้เป็นก่อนนะครับ บางคนเนี่ยเข้ามาถามว่าพี่ช่วงนี้มีเหรียญไหนน่าเข้าบ้าง มีเหรียญไหนควรซื้อไหม เหรียญไหนควรเก็บ คือผมตอบไม่ได้ครับ จนกว่าจะได้มาดูกราฟนะครับ จนกว่าจะได้มาดูกราฟแบบนี้แหละ ผมถึงจะตอบได้ว่า เอ้ย ตัวนี้มันน่าเก็บไหม เปอร์เซ็นต์ในการที่มันจะขึ้นเนี่ยยังพอมีอยู่ไหม มันควรเข้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางที <laughs> มีสมาชิกเข้ามาใหม่นะครับ ที่เข้ามาถามผมว่า เอ่อ เหรียญไหนน่าซื้อดีพี่อะไรเงี้ยครับ บิตคอยน์น่าซื้อไหม ถ้าเกิด บิตคอยน์น่าซื้อไหม ก็ต้องไปดูที่กราฟก่อนครับ ซึ่งกราฟตอนนี้ของ บิตคอยน์เนี่ยค่อนข้างขึ้นไปสูงมากแล้วนะครับ ผมก็ยังมองว่า อาจจะยังเป็นราคาที่ ยังไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่นะสำหรับส่วนตัวผมนะ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่เล่นเก็บยาวๆนะครับ ก็สามารถซื้อเก็บไปเรื่อยๆ ซื้อเก็บไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่อนาคตก็ไม่แน่ครับ มันอาจจะทะลุ หกแสน ไปก็ได้ครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ต้องติดตามเป็นระยะระยะเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปฝึกฝนกันได้นะครับ ใช้ได้กับทุกสกุลเงินนะ ไม่ใช่เฉพาะเนียนะครับ อันนี้บังเอิญว่าวันนี้เนี่ยผมเปิดมาเจอสกุลเงินนี้นะครับ ผมก็เลยลองมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้แบบ วิเคราะห์แบบเรียลไทม์เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันทะลุเนี่ยนะครับ มันจะไปทางไหน แล้วก็ให้ดูนะครับในรูปแบบรูปแบบแรกนะครับ จริงๆแล้วผมยังไม่ได้เคยสอนเรื่องของรูปแบบแบบนี้นะนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบแรกแล้วกันนะครับ symmetric triangle นะครับ symmetrical นะครับผม หรือว่าเรียกว่า symmetric triangle ก็ได้นะครับ นะครับนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ลองเอาไปฝึกฝนกันดูนะครับผม พยายามดูกราฟบ่อยๆครับสำหรับมือใหม่เนี่ยก็พยายามดูคลิปทบทวนนะครับ ในการตีแนวรับแนวต้าน แล้วก็การตีเส้น trend line นะครับ ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วเนาะ ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากจะได้ที่ปรึกษาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ Open Chat ได้นะครับ ผมก็ตั้งกลุ่มไว้นะครับสำหรับใต้คลิปนี้ก็จะมีแปะไว้เหมือนกัน ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม ก็จะมีเพื่อนๆสมาชิกที่เทรดใน Bitkub นะครับ หรือว่าอยู่ในตลาดของสกุลเงิน Cryptocurrency เนี่ยออยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ผมเหมือนพี่เหมือนน้องกันเนาะ นะครับ เพราะว่าเราก็เป็นสายนักลงทุนเหมือนกันนะครับ ก็มีอะไรก็จะแชร์กันได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่ามันจะเลือกทางไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะก็ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปหน้าๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ